สวัสดีครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเหรียญ10 บาท ด้านหน้าก็จะเป็นรัชกาลที่ 6 กับรัชกาลที่ 9 เสด็จพ่อทั้งสองพระองค์ นะครับ แต่เนื่องในวาระต่างๆ หรือเนื่องในวาระใด เดี๋ยวเราก็มาชมกัน นะครับ ลักษณะก็เพื่อนๆเห็นนะครับ รายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลายกนก นะครับต่างๆ นะครับ บางทีมันก็เรียกยากนะครับ ขอให้เพื่อนๆได้โปรดเข้าใจผมด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นคำราชาศัพท์นะครับ ผมไม่กล้าเรียกบางทีพูดผิดพูดถูก นะครับ ผม ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเอาเองนะครับ ดูไปพลางๆนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เหรียญนี้ในวาระครบรอบ 100 ปีทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์ ประเทศไทยปี 2550 ด้านในวงกลมสีทองก็จะเขียนว่า กรมทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ เพื่อนๆครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ความวิบวับความเงางาม ความเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญ10 บาทไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลก ต่างชาติเขาจะเรียกว่า coin collection นะครับ สำเนียงได้ไหมเพื่อนๆนะครับ ถ้าสำเนียงได้เดี๋ยวไปอยู่ต่างประเทศนี้ สบายเลยนะครับ นี่นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟัง นะครับ ก็ทำคลิปออกมานะครับ ลงอาจจะเยอะหน่อยนะครับ วันไว้เวลาเพื่อนๆว่างๆนะครับ ค่อยเข้ามารับชมกันนะครับ หรือวันไหนเพื่อนๆ ไปจ่ายตลาดนะครับ แล้วไปเจอเหรียญ10 บาทนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่ามี แบบที่ผมเอามารีวิวหรือเปล่านะครับ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสองสี นะครับ ตาสัญลักษณ์แกะได้ละเอียดมากนะครับ นี่นะครับ ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ไม่ว่า พี่ที่จะกดติดตามแล้ว หรือยังไม่กดติดตามทีนะครับ แวะหรือเฉียดเข้ามาดู ผมขอบคุณไม่รู้จะมีคำพูดอะไรแดนดีได้ดีกว่าคำว่าขอบคุณนะครับ ขอใช้คำว่าขอบคุณนี้นะครับ ส่งผ่าน นะครับ ให้เพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาชมในช่องพ่อเบิ้ลหรือไม่ชม หรือติดตามแล้วหรือไม่ติดตามดีมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง นะครับ ไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับร่ำรวยวันร่ำรวยคืนสวยวันสวยคืนหล่อวันหล่อคืน โชคดีมีชัยทวีมีชัยชโยโหหิวจบแล้วนะครับ นั่นแหละ ประมาณนั้น นะครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับ เหรียญสวยๆแบบนี้ หรือเหรียญต่างๆนะครับ มีที่พ่อเบิ้ลที่เดียว ศูนย์รวมพระเครื่องดังไม่ดัง นะครับ เหรียญแพงไม่แพงที่พ่อเบิ้ลบัวแก้วที่เดียว อย่าลืมนะครับ ช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม